เก่งซื่อสัตย์เพื่อประชาชน คุณสมบัติ 3 ประการของผู้นำยุคใหม่แบบสีจิ้นผิง ความคิดฝันของประชาชน คือเป้าหมายที่เราจะต้องทำให้ปรากฏเป็นจริง นี่คือคำพูดหนักแน่นของประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ในทุกโอกาสที่ได้พบปะกับประชาชนชาวจีนในทุกหนทุกแห่งที่ท่านไปถึง ผู้นำของจีนจึงจะต้องประกอบไปด้วย คุณสมบัติของผู้นำเช่นสีจิ้นผิง สามารถปฏิบัติหน้าที่แบบไม่มีฉัน ใช้อำนาจบริหารเพื่อประเทศชาติและประชาชน โดยปราศจากผลประโยชน์เฉพาะตนอย่างแท้จริง คิดพูดและทำได้อย่างสอดคล้องกับความเป็นจริงมากที่สุด รู้ปัญหารู้วิธีแก้ปัญหา สามารถระดมสรรพกำลังแก้ไขปัญหาสอดคล้องกับความเรียกร้องต้องการของประชาชนมากที่สุด โดยไม่ต้องรอให้ประชาชนนำเสนอ จนกระทั่งประชาชนรู้สึกพอใจสูงสุดเสมอ หลักนี้ปัจจุบันถูกบรรจุไว้ในฐานะเข็มทิศชี้นำทางความคิด และการปฏิบัติของชาวพรรคคอมมิวนิสต์จีนทั่วไป และเป็นเส้นแบ่งทางสังคมที่ชัดเจนระหว่างสมาชิกพรรคกับประชาชนทั่วไป ซึ่งจะมีการคัดสรรผู้ปฏิบัติงานที่เก่งที่สุดในหมู่เพื่อนสมาชิกพรรคด้วยกัน ขึ้นรับหน้าที่การงานสำคัญสำคัญ ยิ่งเก่งยิ่งมีผลงานมากก็จะยิ่งได้ทำงานใหญ่ขึ้น จับทางจีน สันติตั้งรพีภากร คุณสมบัติ 3 ประการของผู้นำยุคใหม่แบบสีจิ้นผิง ความคิดฝันของประชาชน คือเป้าหมายที่เราจะต้องทำให้ปรากฏเป็นจริง นี่คือคำพูดหนักแน่นของประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ในทุกโอกาสที่ได้พบปะกับประชาชนชาวจีนในทุกหนทุกแห่งที่ท่านไปถึง ซึ่งจะได้รับเสียงปรบมือกึกก้องตอบรับอย่างสุดจิตสุดใจจิตใจผู้นำกับจิตใจประชาชน เชื่อมโยงเป็นหนึ่งเดียวด้วยการถือเอาผลประโยชน์ของประชาชนเป็นตัวตั้ง สะท้อนแก่นในของคติธรรม ประชาชนสูงสุด หรือเหรินหมินจื้อซ่าง ที่ชาวพรรคคอมมิวนิสต์จีนยึดมั่นและต้องทำให้ถึง จากกรณีศึกษาบุคลิกการนำเชิงเปรียบเทียบ ระหว่างสีจิ้นผิงกับผู้นำโลกยุคใหม่ในบริบทที่ทุกอย่าง เชื่อมโยงกันเข้าเป็นหนึ่งเดียวกันทั้งโลก ด้วยเทคโนโลยี AI และการสื่อสารไวเท่าแสงหลากหลายช่องทาง ชาวโลกมองเห็นมากขึ้นในคุณสมบัติผู้นำที่ตนต้องการ แล้วก็มีมติในตัวอย่างเป็นเอกฉันท์ว่าผู้นำของเขาจะต้องประกอบไปด้วยคุณสมบัติของผู้นำเฉกเช่นสีจิ้นผิงเป็นต้น ซึ่งในความเข้าใจของผู้เขียน คุณสมบัติเช่นว่านี้สามารถไฮไลท์ขึ้นมาเสนอท่านผู้อ่านได้3ประการดังนี้ ประการแรก สามารถปฏิบัติหน้าที่แบบไม่มีฉัน ใช้อำนาจบริหารเพื่อประเทศชาติและประชาชน โดยปราศจากผลประโยชน์เฉพาะตนอย่างแท้จริง ประการที่2คิดพูดและทำได้อย่างสอดคล้องกับความเป็นจริงมากที่สุด รู้ปัญหารู้วิธีแก้ปัญหา สามารถระดมสรรพกำลังแก้ไขปัญหาได้ดีที่สุด ประการที่ 3 คิดพูดและทำได้อย่างสอดคล้องกับความเรียกร้องต้องการของประชาชนมากที่สุด โดยไม่ต้องรอให้ประชาชนนำเสนอ แต่สามารถคาดหมายล่วงหน้าถึงทิศทางความต้องการที่มากขึ้นเรื่อยๆ ตามยุคสมัยของประชาชน และกำหนดแผนรองรับให้ได้มากที่สุดในทุกขั้นตอนของการพัฒนาประเทศ จนกระทั่งประชาชนรู้สึกพอใจสูงสุดเสมอ หลัก3ประการนี้ ปัจจุบันถูกบรรจุไว้ในฐานะเข็มทิศชี้นำทางความคิด และการปฏิบัติของชาวพรรคคอมมิวนิสต์จีนทั่วไป และเป็นเส้นแบ่งทางสังคมที่ชัดเจนระหว่างสมาชิกพรรคกับประชาชนทั่วไป โดยนัยยะก็คือจะไม่เรียกร้องให้คนจีนทั่วไป ยึดปฏิบัติ แต่จะเป็นตัววัดว่าใครจะสมัครเข้าเป็นสมาชิกพรรคก็ต้องผ่านเกณฑ์การตรวจสอบ3ประการนี้ อีกนัยหนึ่งสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์จีนจะถูกตรวจสอบคุณสมบัติในระดับสูงกว่าเข้มงวดกว่าประชาชนทั่วไป เพื่อเป็นหลักประกันเบื้องต้นว่าพวกเขายึดมั่นในอุดมการณ์ลัทธิมาร์กที่ถือเอาประชาชนเป็นศูนย์กลาง ต้องยืนอยู่บนความถูกต้องของประวัติศาสตร์ และสามารถรวมพลังทุกภาคส่วนแก้ไขปัญหาใหญ่ๆได้เสมอ ดังนั้นเราจึงพบว่ากระบวนการคัดสรรผู้นำในประเทศจีนมีการแบ่งออกเป็น2ระดับใหญ่ๆ ระดับต้น คัดสรรสมาชิกพรรคจากประชาชนที่มุ่งทุ่มเทชีวิตให้กับการรับใช้ประชาชน ระดับที่2คัดสรรผู้ปฏิบัติงานที่เก่งที่สุดในหมู่เพื่อนสมาชิกพรรคด้วยกัน ขึ้นรับหน้าที่การงานสำคัญสำคัญ ยิ่งเก่งยิ่งมีผลงานมาก ก็จะยิ่งได้ทำงานใหญ่ขึ้น ในทางปฏิบัติการช่วงชิงกันขึ้นเป็นผู้นำอาจจะเกิดขึ้นในระหว่างนั้น ปัญหาเช่นนี้มีมาแล้วตั้งแต่ยุคปฏิวัติ แต่ก็เป็นการช่วงชิงระหว่างผิดกับถูก ซึ่งหลายครั้งก็ต้องให้ผลจากการปฏิบัติจริงเป็นตัวตัดสิน การขึ้นเป็นผู้นำสูงสุดของเหมาเจ๋อตง ก็เป็นผลจากการพิสูจน์ถึงความล้มเหลวของคณะผู้นำชุดเก่า การขึ้นนำพรรคของเติ้งเสี่ยวผิง ก็เป็นผลจากความผิดพลาดอย่างร้ายแรงของแก๊ง4คน ขณะที่การขึ้นนำพรรคของสีจิ้นผิง เป็นมติเอกฉันท์ภายในพรรคถึงความเพียบพร้อมในคุณสมบัติของความเป็นผู้นำที่แสดงออกตลอดระยะเวลาหลายสิบปีที่อุทิศตัวรับใช้ประชาชน กระบวนการเชิงบวกที่นับวันทันสมัยและทันการเช่นนี้ได้ปรากฏเป็นที่ประจักษ์ชัดเจนยิ่งขึ้นทั้งในสายตาชาวจีนและชาวโลก ซึ่งถ้าเราไม่รังเกียจคำว่าคอมมิวนิสต์ก็น่าจะนำมาปรับใช้กับประเทศไทยเพื่อให้ประชาชนไทยมีทางเลือกที่เป็นของตนเองอย่างแท้จริงไขคำจีนหลิงเต่าการนำ
สนับสนุนโดยปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อตัวแทน หรือร้านจำหน่ายปุ๋ยใกล้บ้านท่าน หรือโทร 095460